มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สุดจริงส่องตารางเหรียญพาราปิกเกมไทยล่าสุด หลังเก็บเพิ่ม 7 เหรียญรวดในวันเดียวค่ะ ว่าเป็นค่ำคืนที่มีความสุขอย่างมากนะคะสำหรับทัพนักกีฬาพาราลิมปิกจากไทยนะคะ หลังจากที่พงศกร แปยอ นักกีฬาทีมชาติไทยลงแข่งขันวีลแชร์เรซซิ่ง 400 เมตร T53 โชว์ฟอร์มเก่งออกนำคู่แข่งตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ ก่อนเข้าเส้นชัยเป็นคนแรก ด้วยเวลา 46.77 วินาที คว้าเหรียญทองแรกได้สำเร็จนะคะ ในการแข่งขันพาราลิมปิกเกม 2024 ณ กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ก่อนที่ต่อมานะคะ หลังจากนั้นเพียงไม่นานวรวุฒิแสงอัมพา ลงแข่งขันบ็อกเซีย ประเภทบุคคลชาย BC2 และโชว์ความแม่นยำเอาชนะคู่แข่งจากอินโดนีเซีย 6-1 คะแนน คว้าเหรียญทองที่ 2 ให้กับทัพนักกีฬาคนพิการจากไทยได้สำเร็จค่ะ รวมไปถึงอธิวัฒน์แพงเหนือเหรียญเงินจากแชร์เรซซิ่ง 400 เมตรชาย คลาส T54 รุ่งโรจน์ไทยนิยม กับพิสิทธิ์หวังผล พัฒนสิริ คว้าเหรียญเงินเทเบิลเทนนิส ยุทธจักรกลิ่นบานชื่น กับวิจิตตาใจอ่อน คว้าเหรียญเงินเทเบิลเทนนิส สุจิรัตน์ปุกคำกับอำนวยเวชวิฐาน คว้าเหรียญทองแดงแบดมินตันหญิงคู่ และวัชรพลวงศาคว้าเหรียญทองแดงบ็อกเซีย BC2 ชายพาราปิกเกม 2024 ทั้งหมด คว้าเหรียญได้ในวันเดียวกัน ส่งผลให้ตารางอันดับเหรียญรางวัลล่าสุดตอนนี้นะคะ ทัพนักกีฬาพาราลิมปิกเกม จากไทยนะคะ ขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่ 20 ของโลกแล้วค่ะ ด้วยจำนวน 2 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 5 เหรียญทองแดง รวม 10 เหรียญ เรียกว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมเป็นอย่างมากนะคะ ขอแสดงความยินดีกับทัพนักกีฬาของเราด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ